จริงแล้วคำว่าสตรีนั้นมาจากคำว่าผู้ต้องมีสติมากๆญาติโยมผู้หญิงส่วนมากที่มานี้เพราะท่านทั้งหลายมีสติและลึกได้ถึงโทษถึงภัยแห่งชีวิตในวัฏสงสารความทุกข์ความยากสั่งสอนท่านท่านมีความทุกข์มากกว่าผู้ชายท่านจึงท่านทั้งหลายจึงไม่พากันประมาท ทุกตั้งแต่น้อยๆออกจากพ่อจากแม่ไปเป็นลูกสะพ้ยคนอื่นทุกเต็มกล้ำเต็มกืนเกิดมามีแต่เอาใจคนอื่นเรื่อยไปเกือบจะไม่มีโอกาสเอาใจตนเองไปเป็นลูกสะพ้ยใหม่ไม่มีเวลาสุขใจนอกจากเวลาได้อยู่ใกล้ชิดกับหัวเมื่อหัวจากไปทำงานทำการ จิตใจก็ต้องภาวกพะวงอยู่กับหน้าที่เอาใจปู่ใจย่าใจพี่ใจน้องต่อมาตั้งท้องตั้งคันเป็นทุกข์อีกผู้ชายเขาไม่ได้ทุกข์ด้วยเลยเป็นประจำเดือนอีกก็ทุกข์อีกออกลูกก็ทุกข์แสนจะทุกข์จะมาพูดอะไรนั่งสมาธิมันจะไปเสียวนั่งออกลูกเบ่งลูก เบ่งจนตาสวดตาดูนสมัยก่อนแห่งบ่งมีแพทย์มีหมอเลือดหลังเลือดไหลอันเอามาตรงไว้ว่ามันได้สามหาบแล้วปะผูเดด้ออกหลุกหลายๆฮะออกแล้วต้องไปอยู่ไฟเดือนสี่เดือนห้าปากกินน้ำห่อนทางก่นจีไฟแนวกินเสแสบให้กินแต่เขากบเกลือมเป็นรลาบระจือขึ้นอย่างในตัวหลานะเคยเ่อยรลยยอมเท่เดียวเลยสงสัยว่าจะตองบือเลย สเสดว่าขะจบเก่งยังขนาดบ,าบ่หลับหลับเสเดอสานหนาแล้วยังไม่พอเวลาเลี้ยงลูกด้วยนมหัวนอนหลับเซ้ลูกไห้หัวใจแม่เหมือนจะแตกสลายมือคว้าไปหาหลังเถธอเมื่อยทั้งดำห้ดำหน้าลูกหางขึ้นเอาลูกมากินนมเอาก้นล,ลูกมันโดดนมแทงก็มีลังคนพันฟังอุ้มมาดูดอ,อก จับอุ่นเพิกอุ่มหอนอยู่นัแล้วกันโลกเศร้าแล้วก็ดีใจเพราะฉะนั้นผู้ใดละลึกถึงวันเกิดของตนเองอย่าไปเชี่ยวชวนชาวบ้านมากินบุญวันกงวันเกิดนึกถึงแม่มากๆวันเกิดของลูกเหมือนวันตายวันเจ็บวันปวดร้วดราวทรมานของแม่จะมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์อยู่ทำไมมันน่าจะต้องซาฟลิงเบิร์ดเดย์ม้ทุกแท้ที่เกิดมาควรจะว่วอย่างนั้น แม่ก็ร้องหอมร้องให้ลูกเองก็เหมือนถูกไฟไหม้ไฟลนพ้นออกมาจากประตูท้องแม่ก็ร้องให้ร้องแรกแหกกระเซิรเกิดกลางคืนรอ้งนงนรองให้กลางคืนเกิดกลางวันร้องให้กลางวันอาตมาในตัวร้องให้เก่งที่สุดแม่เล่าให้ฟังเกิดมากวนโลกเทศตั้งแต่กเกิดพอหน้าออกมาเทศเลยร้องให้ทั้งคืนยันสว่างให้เก่งกูมูคนว่า ให้นันเทศเด็เทศว่ามันถูกเด้อ,อ,อมันถูกเด้อเกิดมาดีจะพากันเกิดเด้อแต่มันบอกว่าเป็นก็เลยร้องไห้แทนเทศถ้ามันสุกก็ต้องหัวเราะมาตั้งแต่ในท้องเขาบอกมากกหา่หารถว่าหักเด้ประเสรนนี่ผู้หญิงต่ต้องมีสติให้มั่งมากเอาความทุกเหล่านี้ระลึกถึงเป็นอนุสติ ระลึกถึงโทษระลึกถึงภัยระลึกถึงความเกิดมาเป็นผู้หญิงระลึกถึงความเป็นแม่เป็นลูกความพลัดพรากจากจรความเืินขมระทมทุกข์ในชีวิตเอามาประมวลให้เกิดความภาคเพียรพยายามสัมมาอะไรมานั่งสม,มาธิอยู่ตั้งแต่ตีสองมานี้ไม่ไยากจักหน่อยบทดำดำให้ดำหน้าเลือบดบทตกกยางบ่อ หินกับบทไตให้กับบทตอบมาถึงนี่สาธารณสุขมาไล่ออกให้หมดยุงก็ไม่มีลิ้นก็ไม่มีแนวอยู่แนวกินไม่แต่แนวดีๆข้าเจ้าหามาให้บรดนอนได้สมนัน้นท่านเจ้าภาพทั้งหลายเอาเงินเอาทองมาไว้ให้พวกเรานี้มีบุญหลายแท้ๆตั้งอกตั้งใจเถิดจทะทอแท้ในการทำความเพียบรบ่หลายดอกนี่แงแงเดียวหนึ่งเท่านี้ พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีมาสี่อสองไขยแสนมหากับแท้เฮาละมัานนางเอแะข้าวเดียวหนึ่คือว่าเป็นจังสันจังซี่คือว่าเห็นหันเห็นหนีมีแต่ทรมานเจ็บหันปวดนีโอ้ยก็ขี่โลกโคดม,มันง่ายปานนี่เขาก็เป็นฝะอรหรันกันบดเท่าน,นั้นเดียวโลกก็ห่างแปนจังปางเท่าน,นั้นแหละวเว้เยแนวดีมันยากขึ้นอ,อย่างนี้เด้บ่คือแนวแนวสัว เพิ่นจังเอ,อิมามาพาเห็พุพาธรมเนี่ยหลยังจากนั้นผู้หญิงยังชื่อว่ามาตุคามอีกนะเป็นอยังอีกฮะเนี่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงยิ่งชื่อว่ามาตุคามถ้าท่านอ่านพระไตรปิฎกจะเห็นบ่อยๆดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายมาตุคามว่าจังสันตัวพระพุทธเจ้าถ้ามาตุคามมาบวชในศาสนานี้พหมาจันจัดตั้งอยู่ไม่ได้นานพะาัะบัแม่นยังจึงว่ามาตุคาม บุดเดียวภาะวะอิทธิบุดเดียวภาวะสตรีภาวะวุดเดียวภาวะมาตุคามมาหลายสื่อแถงก็อีกแหละสาคัญมากเลยชื่อใหญ่ระดับโลกมาตุคามแปลว่าแม่แม่ของบ้านแม่ของเมืองแม่ของโลกอาตมาดีใจที่เห็นแม่ทั้งหลายมาเยอะๆสม,มุนีพอออกลูกสม,มุนีแล้วเออเหอเนี่หอดพ่เคยเป็นพ่อม่านจักเถ่อ เป็นประจำเดือนก็บอกในนเป็นเห่าหละปานพวกนี้สำคัญที่สุดโลกทั้งโลกนี่จะดีจะชั่วประวัติศาสตร์ของโลกไม่ได้เขียนด้วยมือของบุรุษไม่ได้สร้างด้วยมือของบุรุษของผู้ชายอกสามสองแต่สร้างด้วยมือนิ่มๆของแม่ที่กล่อมเหที่ไกวเปรที่จับสาก,กระเบือตำาคกกระบากมาทำอาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงโลก เกิดมาคำกล่อมเหของแม่ใส่หัวขอมองน้อยๆดีชั่วจะได้ยินสมัยก่อนแม้แต่คำกล่อมลูกจากปากของแม่ก็รู้ว่นแต่เป็นศิลปเป็นธรรมเดี๋ยวนี้ไม่รู้เอาอะไรมากล่อมพ่อก็กล่อมเป็นแห้งกล่อมหลายกว่าแม่เอาวิทยุมากล่อมเลยดเดี๋ยวนี้หนูไม่รู้ป่ะว่ะ